สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มาเจอกับพาโตออโต้คาร์อีกครั้งนะคะ เช่นเคยค่ะ วันนี้นะคะพา จะพาลูกค้าที่น่ารักทุกท่านมาชม แล้วก็มาฟังการรีวิวของลูกค้าที่มาซื้อรถกับเราวันนี้นะคะ ก่อนอื่นพาขออนุญาตให้น้องเขาแนะนำชื่อเล่นนิดนึง สวัสดีค่ะ
ค่ะ
ชื่อเล่นชื่ออะไรนะคะ
ชื่อบาสค่ะ
บาสวะ คุณบาสนะคะพาสอบถามนิดนึง รู้จักกับศูนย์รถยนต์มือสองโตออโต้คาร์ของเราจากช่องทางไหนคะ
ไม่รู้จักค่ะมาเดินมาแล้วก็เจอค่ะ
เจอมาที่นี่เป็นครั้งที่เท่าไหร่คะ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรก บรรยากาศนะคะเป็นไงบ้าง มีตัวไหนต้องปรับปรุงแก้ไขไหมคะในสายตาของคุณบาส
ก็ ไม่มีค่ะรถเยอะดีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ พูดได้ <laughs> ไม่ต้องเกรงนะ ไม่ต้องเกรง
ค่ะรถเยอะค่ะ
รถเยอะ และการบริการของเซลล์ล่ะคะ มีตัวไหนต้องปรับปรุงแก้ไขหรือเปล่าคะ
ไม่มีค่ะดีมากค่ะเพราะว่า ให้ทดลองขับด้วย
ให้ทดลองขับด้วยขอบพระคุณมากค่ะ สุดท้ายค่ะพอมีแบบประเมินนะคะว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาของคุณบาสหรือไม่ โดยที่พาจะนับ1ถึง3ถ้าโตออโต้คาร์ของเราเป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาคุณบาสให้คุณบาสยกนิ้วแล้วบอกว่าโตออโต้คาร์สุดยอด แต่ถ้าไม่ผ่านในสายตาคุณบาสยืนสวยๆข้างๆพาได้เลย เรามาลุ้นกันนะคะว่าโตออโต้คาร์เป็นมาตรฐานที่คุณวางใจผ่านในสายตาคุณบาสหรือไม่ นับหนึ่งค่ะ นับสองค่ะ นับสามค่ะ
โตอวตารสุดยอดค่ะ
ขอบพระคุณมาก ๆ ค่ะ คุณบาสพาขออนุญาตเป็นตัวแทนโตออโต้คาร์อวยพรให้คุณบาสและครอบครัว ที่มาซื้อรถกับเราวันนี้ ประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงาน เงินทองไหลมาเทมา เฮงเฮงปังปังตลอดปีและตลอดไปขอบพระคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ค่ะ
บ๊ายบาย